ทุกอย่างนะครับนี่ โอเคเนาะ ทั้งหมดนี้สองร้อยบาทครับ คุณธวริศรับใช่ไหม สองร้อยบาทคุณธวริศนะรับเลยสองร้อยบาท ไม่สายต้องมาคัดก่อนเนาะ
ครับผม
ค่อยมาคัดก่อนไม่สาย สองร้อยบาทนะเอาสายเมนสายเมน สายเมนชุดนี้ขอสองเอาขอ สามพัน สามพันบาทอ่ะให้สามพันบาทครับตัวนี้สายเมนตัวนี้สามพันบาท ชุดนี้สามพันบาท กระเป๋ากระเป๋าไม้นะไม่ใส่นะ เมนตัวนี้สามพันบาท
คุณ คุณ พี่
พี่อย่าเดินผ่านหน้ากล้องพี่
คุณพี่อย่าเดินผ่านหน้ากล้องนะ
ตัวนี้สามพันบาทครับ ใส่ราคามาครับใส่ราคามา สามพันบาทใส่ราคามาครับชั่วโมงที่สามของการไลฟ์สดวันนี้ น่าจะหมดทั้งหมดรถหกล้อเนาะทั้งหมดเลยเนาะ
ครับ
น่าจะครบหมดนะเบียดสี่สิบใบ กลางสิบหกใบ power amp อ่าระบบทุกอย่างน่าจะครบหมดนะตัวนี้น่าจะหมดแล้วตัวนี้
อันนี้ใช้ได้ทำไมไม่มีชื่อ
ตัวนี้ สามพัน บาทสายเมนอู้เบอร์ใหญ่น่าจะมันเบอร์สิบกว่านะนี่
เบอร์ใหญ่สิบกว่า
น่าจะสิบถึงสิบหกเนาะ
ครับผมประมาณ
น่าจะเบอร์สิบหกตัวนี้ สายเมนตัวนี้ ยาวประมาณสามสิบเมตรประมาณสามสิบเมตร ซื้อใหม่ก็สองหมื่นไม่อยู่กับตัวนี้เส้นนี้สองหมื่นกว่านะเบอร์ใหญ่ขนาดนี้ สายเมน ราคาที่ สามพันบาทอู้สามพันบาทเอาม้วนไว้ก่อนอาจารย์ม้วนไว้ก่อน
สามพันบาท
เอาม้วนม้วนม้วนได้ม้วนได้ครับสามพันบาท ราคานี้คุ้มมาก เอาสายเส้นเล็กตัวนี้ ตัวนี้แปดร้อยบาทตัวนี้เบอร์ น่าจะประมาณเบอร์สองจุดห้าเนาะ
ประมาณ
คุณโอ้อาจารย์อั๋นศรีเกียรติ
อาจารย์อันซีเกตรับขายสามพัน
การธวัชชัยซาวสามพันบาทเอาม้วนให้แล้วนะครับม้วนให้อาจารย์แล้วเนี่ย
ครับผมครับ
วันนี้น่าจะไปส่งแปดคูณแปดอยู่นะวันนี้ เดี๋ยวลูกค้าข้างในก็รอแป๊บนึงนะครับ คุณอัน
หมุนไม่ไม่ไหว
คุณอากิตใช่ไหมอันเดียวนี่ อ่านไม่ทัน
อังคาร
เอาอังคาร รับแปดร้อยบาทนี่พร้อมปลั๊กนี่แปดร้อยบาทพร้อมปลั๊กอันนี้อ่ะ เอา ดี ไอ ดี ไอ เอา ดี ไอ สี่ร้อยบาทครับอู้ ดี ไอ Fender นั่นนี่ Fender ดี ไอ Fender ตัวนี้สี่ร้อยบาท ดี ไอ ไฟ Phantom สี่สิบแปดโวลต์ ตัวนี้สี่ร้อยครับสี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาท ตัวนี้สี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทครับ เดี๋ยวลูกค้าแปดคูณแปดก็กำลังรออยู่เนาะแปดคูณแปดแล้วก็สี่คูณสี่อยู่ข้างในสตูใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวต้องไปหาลูกค้าก่อน อ้าว ดี ไอ สี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยสี่ร้อย
รับ ดี ไอ สี่ร้อยครับ คุณทวัฒน์
คุณธวัฒน์คุณธวัฒน์อ่ะพี่พี่ ดี ไอ สี่ร้อย เอาดอกค่านี้เอาเอาเอามาขายดอกดอกดอก
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะแป๊ะแป๊ะแป๊ะเอแป๊ะ
ดอกก็เดิมไหมวะ
ครับ ดอกไม่เดิม
ดอกไม่เดิม อ่ะเอามายกช่วยหน่อย
วลา วลายก วลาคันนี้สองดอก
ได้ไหมเอาเอาช่วยกันช่วยกันช่วยกันทำมาหากินครับ
ไม่มีมือแล้ว
เราครอบครัวใหญ่ อ่าดอกสิบแปดนิ้วคันนี้เอา ยกยกมาครับยกมาเป็นดอกเดิมบ่เดิมปะ
อุ๊ย เป็นดอกซ่อมครับ
ตัวนี้ผ้าแตกเนาะ ตัวนี้ตัวนี้ผ้าแตก
ผ้าแตกผ้าแตกเหมือนกัน
ตัวตัวนี้ตัวนี้ไม่แตก เอาเอาสองดอกพันเก้าตัวนี้ผ้าแตกนะสไปเดอร์เดิมเนาะสไปเดอร์เดิมเมื่อกี้
เดิมดีจ้า
สองดอกพันเก้าครับ นี่ผ้าแตกตรงนี้เนาะนี่ตรงนี้ผ้าแตกตรงนี้นะครับนี่ สองดอกพันเก้าครับตัวนี้คานี้ สองดอกพันเก้าครับคานี้สิบแปดนิ้วสองดอกพันเก้า อ่ะประกบเลยมันหนักดิเลย สองดอกพันเก้าร้อยบาทครับสองดอกพันเก้าร้อยบาทเนี่ยคานี้
โอ้โห
สิบแปดนิ้วคานี้ อินทนนท์
ถนน
สองดอกพันเก้าดอกอ้าวคุณเด่นเจริญทรัพย์รับสองดอกพันเก้าครับ คิว ซี ก่อนนะเช็ค
ไปเลย
อ่าเช็ค
ไม่มีขาดครับ ไม่ขาด
ไม่ขาดแล้วก็เช็คสไปเดอร์เดิม
ไม่ขาด
แต่มีตำหนิตรงผ้าแจ้งลูกค้าด้วยตัวนี้เวลาเราส่งข้อมูลไปอ่ะ แล้วเนี่ยวิธีการแพ็คเราเราจะติดเนี่ยครับนี่ เราจะติดนี่มาครับนี่ติดนี่คุณเด่นเจริญทรัพย์ติดปุ๊บเราก็จะไปที่ คิว ซี แล้วก็ไปที่ packing แล้วก็ส่งสินค้าเลยนะครับ โอเคครับ
ไปเลยครับ ไปเลย
ตัวนี้โต๊ะโอ้โหโต๊ะวางของเราเลย
<laughs>
อะไรนี่ ตัวนี้ของโอ้ตัวนี้ของเราเนาะตัวนี้เหล็กบันไดบันไดบ้านเราเลย
พัดพัด
อ่ะมาทัดมาทัดมาทัดหน่อยมาทัดหน่อย อ่ะยกยกประตูให้นักบอยออกหน่อย
จับยังไง
<laughs> อ้าว อะไรอะไรนี่อันนี้เต็มแล้วนี่นี่ถังถัง เอาทัดครับทัด เห็นไหม เอาทัดครับทัด ยาวประมาณกี่เมตรตัวนี้ จะรับเมตรมาจะรับเมตรมาหน่อย
ตลับเมตรนะครับ
ประมาณนี่ทัดแขนตู้ครับตัวนี้ ยูคว่ำยูคว่ำ ตัวนี้ทัดแขนตู้ เดี๋ยวเตรียมรถคันนี้ไปส่งไปที่นครพนมนะเอาคันนี้ไปนครพนม แล้วก็เอากระบะอีกคันหนึ่งไปไปส่งศรีเกียรตินะไปศรีเกียรติแล้วก็เอาเอาคันทีดีห้าขึ้นอีสานเหนือเลย ไปส่งเดี๋ยวจัดของช่วงบ่ายเดี๋ยว
ครับผม
คิว ซี รอส่งอีกประมาณห้าหกชุดนะครับอยู่ในสตูดิโอเตรียมส่งเอาทัดตัวนี้ยาวกี่เมตรครับ
ตลับเมตรอ่ะ ตลับเมตรอ่ะ
ยาวยาวอู้ตัดทัด
กี่โมงแล้ว
เป็นทัดเหล็กสามสิบคูณสามสิบตัวนี้ครับทัดเหล็กตัวนี้
กี่โมงแล้ว
เดี๋ยว
นี่ครับ
บ่ายโมงลูก
อยู่คว่ำ
เล่นได้ยัง
โอเค
เสาหนึ่งนี้ พร้อมเหล็กเสียบเนาะ
ผมไปเสียบครับผม
มันก็จะมีเหล็ก สลับไม่ได้มีเนาะ เอายาวกี่เมตรนี่
สิบถึงไหม
หนึ่งตัวนี้
ข้อ
หนึ่ง หกเจ็ดเมตร ยาวเจ็ดเมตรตัวนี้ ทัดแขวนตู้ยาวเจ็ดเมตรแขวนตู้ได้ประมาณแปดถึงสิบใบ อ่ะดูไปตรงนี้หน่อย ยาวตรงนี้หน่อยทัดเอามาให้มันมองมาอย่างนี้ ให้มันมองมาอย่างนี้นี่ มาวางอย่างนี้เนี่ยนะฮะ เสานี้นะครับ พัดตัวนี้เนี่ย ขอต้นละ สี่พัน สี่พันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ขอต้นละ สี่พันห้าร้อย บาท พร้อมฐานนะมันจะมีมันจะมีเหล็กวางอยู่เนาะสี่ตัว เหล็กด้านข้างอีกว่าอีกสี่ตัวนะครับพี่ว่าเขาอันจ้อยคอสเล็กกันนะ
ขอเล็กเสียบทัดนะครับ
เหล็กเสียบทัดครับเลย ชุดละ เครื่องปั่นสองแสนสองครับเครื่องปั่นสองแสนสอง สองแสนสองหมื่นบาทครับเครื่องปั่น เป็นเดนโยร้อยห้าสิบเคครับตัวนี้สองแสนสองครับร้อยห้าสิบเคครับเดนโยรุ่น เอส พี ครับเซ็ตนอกครับตัวนี้ มีลูกค้าว่าจองว่าจะมาเอาก็ยังไม่มาเอาครับตัวนี้ มัดจำไว้ยังไม่มาเอา น่าจะโดดจองไว้เนาะ
ครับผม
เครื่องปั่น เอส พี ร้อยห้าสิบ สองแสนสองเองตัวนี้ นี่นี่ครับเหล็กค้ำนี่นี่นี่ เหล็กยูคอมนะยูคอมนะ
อยู่ข่วมอ่ะ
นะครับเหล็กอ่ะมีสี่ตัว เดี๋ยวค่อยมามาโพสอีกรอบนะเดี๋ยวลูกค้ารออยู่ เนี่ยมันจะมีจะมีเหล็กค้ำตัวนี้ครับนี่ ค้ำเสาทัด นี่ครับมีอยู่ทั้งหมดน่าจะข้างละสองตัวเนาะนี่นี่นี่ เอาเสาขึ้นแล้วก็ตั้งเสาขึ้นแล้วมีมียูค้ำค้ำตัวนี้ครับค้ำตัวนี้อีก ค้ำตัวนี้อีกมีประมาณเกือบสามสี่ตัวนะชุดหนึ่งก็สี่พันห้าร้อยบาทนะต่อชุดนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้เอาเก็บไว้พี่เดี๋ยวก็เตรียม นะก็สี่พันห้าร้อยบาทนะครับ สำหรับพัดนะครับ เวทีอยู่ข้างหลังครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเข้ามาครับน้องเดี๋ยวลูกเราไปหาลูกค้าก่อน อ่ะเข้ามา เอา อ่ะอ่ะเอามาขอรายการนี้ก่อน ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นให้แค่สี่หมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ คิว สามสอง สี่หมื่นหนึ่งพันบาทพร้อมแหลกตัวนี้ครับ สี่หมื่นหนึ่งพันบาทพร้อมแหลกครับวันนี้ยี่สิบแปดเมษายนที่อุบลราชธานี ครับ สองหมื่นสองพัน บาทเหลือแท่นสุดท้ายครับตัวนี้ อยู่อำเภออะไรครับอยู่อำเภอเมืองอุบลราชธานีครับตัวนี้ สองหมื่นสองพัน บาททับ ไอ หกพัน สภาพเดิมๆตัวนี้ สภาพเดิมๆนี้ครับ ไอ หกพัน นี้ยังไม่ได้ปัดฝุ่นเลยตัวนี้สภาพเดิมๆนี้ ไอ หกพัน สองหมื่นสองพัน บาทนะ เห็นผมไหมครับผมคุณชาตรี <laughs> เห็นผมไหมครับดอกสิบสองนิ้วมิดโลถอดออกจากรถแห่อยู่หลังโกดังเนาะมีเยอะอยู่เนาะ
ครับผม
หลังโกดังเนาะ นะฮะเดี๋ยวตอบคำถามลูกค้าจะคอมเมนต์ก่อนนะตอนนี้อ่ะตัวนี้ก็ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทลดราคาแล้วตอนนี้เนาะ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท คิว ยู สามสองตัวนี้ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท ครับก็
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองพัน บาท ตู้เอกซาวก็หมดแล้วเนาะนี่เราเราแพ็คส่ง เตรียมส่งลูกค้าแล้วนะครับนี่อ่ะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่เกียรติติดตามรับชมนะครับบรรยากาศวันนี้ก็ กี่โมงครับตอนนี้ เที่ยงสี่สิบแปดนาทีที่อุบลราชธานีนะครับ นะเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวสำหรับสินค้าที่เราจะอัปเดตต่อไปแล้วจะพาเดินชมอีกรอบนะครับ น่าเป็นรอบเย็นเนาะ รอบเย็นเราจะพาชม ข้างหลังโกดังครับเดี๋ยวขออนุญาตทีมงานนี่ slip box อย่างนี้แต่ผมพาเดินชมรอบบ่ายนะครับ slip box อุปกรณ์ ทั้งหมดจะมีทั้งหมดอ่า หกโซนนะครับโซนหนึ่งเป็นโรงงานประกอบตู้ลำโพงประกอบอุปกรณ์สินค้าโซนสองสินค้าใหม่ แล้วก็สินค้ามือสอง นะฮะ โซนสามก็เป็นประกอบตู้ชุดเครื่องเสียงโซนสี่ก็เป็นร้านอาหารโซนห้าขนส่ง coffee ขนส่งแล้วก็อาแผนก packing แล้วก็โรงงานประกอบอุปกรณ์ โซนโซนห้าโซนหกก็เป็นลานจอดรถนะครับ เดี๋ยวสำหรับสินค้าผมจะพาเดินชมอีกรอบวันหลังครับเดี๋ยวพาชมลำโพงกิฟต์อย่างนี้กิฟต์แล้วก็สินค้าลดราคา อีกมากมายเนาะหลายรายการเราจะพาเดินชมอีกรอบ เครื่องปั่นไฟเนี้ยก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาชวนชมเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็เอาไว้วันวันนี้ก็พอช่วงบ่ายก็ วันบ่ายโมงก็ลูกค้านัดรับชุดประชารัฐเนาะ
ครับผม
ทั้งหมดสามชุดนี่ได้สตูใช่ไหม
ครับผม
ลูกค้าได้สตูเนาะรอได้สตู
ครับผม
ต้องรอไปทำ พี่น้องครับที่จะเข้ามาคุยคุยงานด้วยครับไฟบีมก็ประมาณนี้นะฮะไฟบีม ตู้เอกซาวก็หมดแล้วสี่สิบใบกลางก็หมดแล้ว อ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวสำหรับดอกมิดโล ผมจะพาชมวันหลังเนาะทีมงานแอดมินเดี๋ยววันหลังผมจะพาเดินชมนะครับ พาชมอุปกรณ์ต่างๆก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับกับเพจร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีนะครับ เฟซบุ๊กอุบลมิวสิคซาวด์บ่าวไก่แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เลยครับท่านที่เข้ามาชมตอนนี้ อยากชมโปรโมชั่นสินค้าต่างๆโปรโมชั่นสินค้าชุดสองคูณสอง สี่คูณสี่ แปดคูณแปดก็เข้าไปกด subscribe กดติดตามได้ที่นะครับเข้าไปกดตอนนี้เลยก็ได้ท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ จะได้รับชมโปรโมชั่นใหม่ๆทุกวันนะครับที่ ช่อง YouTube อุบลมิวสิคซาวด์สตูดิโอนะฮะอุบลมิวสิคซาวด์สตูดิโอช่อง YouTube นะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดออดติดตามเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร นะครับกับโปรดีทีเด็ดกับความเหมือนที่แตกต่างกับชุดวัยรุ่นสร้างตัวที่อุบลราชธานีนะครับ รายละเอียด หนึ่งร้อยห้าสิบ เค นะครับเครื่องปั่นเป็น ไดเดนโยนะครับเครื่องปั่นเครื่องเป็นฮีโน่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เค สองแสนสองหมื่น บาทนะครับเครื่องปั่นมีอยู่ด้านหน้าเนาะหลุดจองเนาะ
ครับผม
เอาลงจากรถแห่บางตอนอาทิตย์ก่อนเนาะตอนอาทิตย์ก่อน
ครับผม
อ่ะสำหรับวันนี้ก็ไลฟ์ไลฟ์สดประมาณนี้สามชั่วโมงเต็มนะครับ ที่เราไลฟ์สดมาทั้งสามยกยกหนึ่งยกสองยกสาม ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ live streaming แล้วก็มันม่วนฮายกที่สี่สิบสองแล้วก็บอกเล่าและเข้านอน แล้วก็โปรดีทีเด็ดยามเช้าขอบคุณทุกการติดตามขอให้ท่านมีความสุขกับการทำงานนะครับที่สำคัญก็การ์ดอย่าตกนะครับอย่าลืมใส่แมสก่อนออกจากบ้านด้วยก็แล้วกันนะครับใส่แมส เจลล้างมือเจลแอลกอฮอล์ ก่อนออกจากบ้านเพื่อความปลอดภัยและก็ คนที่อยู่รอบข้างแล้วก็อย่าลืมเว้นระยะห่าง ในการ ทำกิจกรรมแต่ละวันด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับโควิด เป็นโรคที่ว่าการติดต่อตอนนี้ที่กำลังคือว่ารุนแรงถือว่าเป็นขั้นวิกฤตขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพแล้วก็การ์ดอย่าตกนะครับการ์ดอย่าตก ที่สำคัญก็อย่าลืมใส่แมสสวมหน้ากากอนามัยเจลล้างมือก่อนออกจากบ้านและก็ที่สำคัญ ก็ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามที่เพจร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกง เฟซบุ๊กอุบลมิวสิคซาวด์บ่าวไก่ช่อง YouTube อุบลมิวสิคซาวด์สตูดิโอเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับมันม่วนฮา ยกที่ สี่สิบสาม สินค้า live streaming และก็บอกเล่าและเข้านอนยามดึกแล้วก็สินค้าโปรดีเทยามเช้าทุกวัน ยี่สิบแปด มีนาคมที่อุบลราชธานีขอบคุณครับสวัสดีครับ